ปัง สบายดีป้าลุงนี่ลูก สบายดีเอ้ยยาน้องเหรอน้องออกบ่ได้ ไผมาโรงเรียนนี่สบายดีก่อน
สบายดี
เออน้องบิว
แม่
เออ
แม่ตายด้วย
โมเมนต์ของน้องอยู่ดีสบายดีลูกบิว พี่พี่เอ้าพี่สั่งนะหันไปสิได้เบิ่งในแม่อยู่ทางในแม่นะสบายดี
แม่สบายดีไหมเจ้า
เอาฉันบ่สาสบายดีเลยค่ะ
แม่ แม่
ป้าลุงเลยค่ะสบายดีป้าลุงเลย งามๆไม่บอกนะบริเหตุสาวครูบริพาเหตุแบบนั้นงามๆดอกงามๆมึงเด้อมีนอนจ้ะ กระเป๋ามีคือไงถ้ามีผ้าห่มไม่มีนี่ หืม คือไงได้ค่ะ ลุงเสือกันยาบ่กินนี่ บ่ดอกลุงเสือยามาบ่กินนี่ ฝนตกพี่น้องเอ้ย
ผัด
สบายดีเด้อลูกไว้มีบ่ยากเลยกว่านี่ เห็นกล้องแม่มานี่เห็นอะไร
และ
ไปลูก โอเคบ่น้ำนี่กว่า เออมีบ่หยัง มีบ่บ่ม่วน มักซีดาพี่น้องมักซีดา มาหุ่งอันนี้ งามครับมาแต่หน้าหน้าแก้งตู้เวียนนะมาเลยพี่ ได้ได้คะแนนยังมานี่
คะแนนชิป
เบิ่งอ่ะ เขียนยังมานี่ดู สบายดีป้าลุงลงไปเกี่ยวข้าวอ่ะก็ได้ อัน เครื่องงานบ่เครื่องบ่เครื่องปานใดเนาะยังบ่สิเกี่ยวมันแล้วบ่แล้วซ้ำพี่น้องฝนตกก่อนข่อยโบกแล้ว อย่าให้ข่อยลงเกี่ยวข้าวนะบิวอย่าให้แม่ไว้เฮ็ดเวียกเนาะอย่าฮื้อคักแท้ อยู่ในบ่ลูกดื่มอีกจักสองใบแล้วดื่มนี่
เอามา
อ้าวก็เป็นแนวนี้
เอา
มึงร่วมถุงหน่อยมันนะ
บ่
จะเพิ่นบ่ให้บ่รู้ว่าเจ้าบ่เอา
เจ้าเจ้าบ่ให้
เจ้าก็ขอเลยลูกเจ้าก็เก็บไว้แหละของเจ้า
บ่
อ้าว หมูแหละหมูกับเมื่ออยู่ว่าหมูน่ะ หมูก็บ่ได้เมื่อ
ใส่แว่นนี่เห็นงามๆเลยใส่แว่น
เอาคือเป็นนั่นน่ะ แต่ก็คือว่านั่งคะแนนเจ้าแต่ก็คือว่า เขียนได้คะแนนหมักอย่างนั้นนะ
บิวกันเขียนดินโซ
หมักสิบบ่ลูก
ได้ แล้วได้มาชิบบิว
เจ้าแต้มยังลูกอ้าเออมียัง
เต็มกระดาษถ้าได้หนักชิบ
แม่นบ่ตัวไปจักนี่
บ่ได้คะแนนชิบ
โอ
บิว้
เก่งที่สาวคู่ยังเอาคะแนนให้ลูก
บิว เบิ่งรูปนั้นดูเบิ่งรูปดู
บ่มี
เบียว
เพิ่นบ่ได้ส่งเขาในกลุ่มลูก
เบียว
เจนเอ้ยสู้จ้าลูกจ้า
เจ้าไว้ เบียวกันน่ะเขียนดินสอกับปึ้ม
โอ้เก่งแท้บิวคือกันนะว่าบิว
กันได้หมากชิบ
โอ้โตเก่งแท้นี่ อันนั้นหกห้าปีหกปีอันนี้สี่ปี โอ้ลูก
เบียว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 
เขาก็เริ่มสุกหมดแล้วพี่น้องไพ่บิวนะ เอ้ยบิวเอ้ยบิวฝนตก เจนเอ้ยยังลูกนะ เด็ดน้ำมูไปเด็ดเบื่อไป เขาก็พอเคี่ยวสุกไปแล้วพี่น้องฝนก็ตกใส่บัดพาพายุเขาสามมือผู้เขาก็สิก้อยแล้วนี่
เดี๋ยวเราหนี
เอีย เอียพุ่นน่ะประตูอยู่ในพุ่นน่ะ ฮะ
แม่อะไรคะแนนชิ
ไปเบิ่งไปไป
พังได้เออมีว่าน่ะบิวเวลาตัวมาแต่มือตัวยังไงก็ถึงเมื่อยยั่วนะ
อืม แม่นความเนาะมิ
มันยังนี่มาขี่รถนี่
เจน กุ๊กกู กุ๊กกูกุ๊กกู เฮ้ย เฮ้ย มันบ่เป็นรอยวิวนะ
หัวไงยังนี่ ตีไปใส่ตีไป
ไปแล้ว เดี๋ยวให้น้องคุย
เอา
น้อง
ได้คะแนนสิบอันแต่สาวครู่บอกเอาคะแนนให้นะสาวครู่เก็บไปสองอัน
ให้คะแนนชิป
สองใบแล้วบิวสาวครู่เก็บไป
มันเก็บไว้หยังลูก
เก็บไปบ่หรือเพิ่นถิบ
เดี๋ยวแหละ
อืมเอาไว้แต้มคะแนนบ่
เออ
เอาไว้ว่าคะแนนไผสิได้หลายสิบ่
บิวให้ยังไปโรงเรียนน่ะ
สอง
มารายงานตัวมา
บ่เอาเงินแน่
เป็นยังคือให้
สองแปด
มันเป็นอะไรคือยังไง
แต่ใบแต่ว่ามันขึ้นชื่ออยู่นะ ที่เงินพิมพ์ไปนะ
ขึ้นชื่อแต่เวลาจำไปเพิ่นบ่ได้
เดี๋ยวมันยัง
นี่เวลาเขาจ้ำ
มัน
เดี๋ยวมันคืออย่าง
เข้าไปมันเป็นที่ได้ไป
มัน
ของไผ
ของเงิน
อืม
ลองมือ
แอปคอยแต่ว่าเบอร์คนอื่นเขาคือกี่นี่เดียว
เขาขอลองมือไง ให้น้องกินนะ
อืม
อ้าว คือมันยังอ่ะ
บ่ลองใช้เลขบวกเบิ่ง ลบเลขบวกนะออกพิมพ์ใหม่อันละบันทึกใหม่ละ
ลองไง เดี๋ยว
เดี๋ยวบ่ข่อยบ่ได้ใส่เลขบวกอะไรกันนี่นะ
ใช่บอกว่า
บ่ใส่
เอาอันนี้ก็บริษัท
อะ บ่บ่แม่นหม้องเราพิมพ์ใหม่เด้หม้องเราบันทึกไว้พู้หม้องเราเขียนชื่อใส่พู้ หม้องเบอร์โทรหั้นแหละพิมพ์เบอร์แม่มเบอร์ไว้หั้นแหละ
ของใช้ ข่อยบ่ได้ใช้
ลองมึงเข้าไปเบิ่งลบลบเลย ลบแล้วแม่มใหม่มึงดูลบถิ้มก่อน
บ่จำ
<laughs> โอ้เต้า
ยาสูงบ่ดุนะ
อาชู
แต่ไม่ว่ากินคือยาสูง
เดี๋ยว
ไม่ว่ากินมันสิสูงอยู่บ่
ให้น้องในเม็ดนึง
นี่
เอ้า เนี่ยนะ เนี่ยนี่ของไผจะกินตัวนี้นะ
ไม่อ้วน
สิอ้วกมันยังโดดนะกินน้ำไปให้น้องในนิดนึง
เดี๋ยวป้าไปเรียนป้า ถ้าเสียทั้งเกียรติ
เอาไว้ตัวนี้เอาไว้
อ่ะขนม
เอาไว้กินมื้อละเม็ดพ่อรู้จะกินอะไรว่าสอนนี่
แม่
อืม
จะมาชื่อแม่มาพี่มาพี่เป็น
อืม
อยากเขียนหนังสือหาเพื่อนใหม่นะ
โอ้ โอเคได้ปุ่มตัวน่ะเอ้ยมีให้น้องบิวแน่ มันบ่ปุ่มคืนนี่บ่น่ะ เอ้ยน่ะมันพอดีเลยน่ะนะน่ะกอไก่แม่ก็ตั้งมาให้เลย
เดี๋ยวไปเรียนบ้า
เขียนหนังสือก่อนเถอะลูก
ก็บอก เปียวตัวเลย
ป้านี่ห่วงวิตามินพี่น้องเอ้ย
แม่จะมีแต่มีสุกได้ทั้ง
เด้ทำน้องเอาไว้กินมื้อละเม็ดดอก
ให้เรากินกับเว้ย
อืม
ไปดูนี่
อืม
ไปเล่นไป
น้องเรียนหนังสือก่อน น้องอยากเรียนหนังสือว่ะ
เมื่อได้แบบว่าฮักก็ยังไม่ได้เล่น
อืม เราจะเรียนหนังสือก่อนนี่เบิ่งดูเรียนหนังสือคือว่านนี่บ่นี่
แม่ระบายชีลูกสาวอะไรบ่
ได้
นี่เฮ็ดยังอันนี้
ระบายชีลูกสาวอ่ะ
อืม
เฮ็ดยังอันนี้ เฮ็ดยังอันนี้
เย็นกินนี่
เฮ็ดยังอันนี้ ให้สองให้ไข่เลย
มันบ่รู้เช้านะ
กินได้แล้วเบื่อแล้วแม่
ไข่ยังว่ากินบ่แห้ง
มันน่าแล้วนะ
กินในระบาดนะ
เออไปเลย
บุกห้วยอยู่
เบื่อเลยลูก
อ่า
ให้เป็นขี้มูกนะ
ตู้ไข่อยู่ไข่บ่เป็น อ่าให้มีตู้ไข่
เบื่อแล้วป่าแล้วป่ายังไม่ได้เบิดได้นะ
จับมีตู้มีที่ชัก
ไม่ได้กินลายนะ
จับมีตู้มีที่ตู้ไข่เอา
ไม่ยังอ่ะนะ
ตัวตัวยังบิว อืม
เขียนเขียนให้มีถอยลงมา เขียนปึ๊บตัวยัง
บิวใหญ่โตมันคือว่าจะได้ความเนี่ย
เขียนไว้ดอกก่อนกอไก่เด้อให้เอ้ยมีถ้วยเด้อว่ามีตัวอย่างแน่
ตัวตัวยัง
มียังไง
ฮะ
โอเค ไก่
อืม ไอ้เขาไข่ไปนี่
เออบอกตัวนี้ก็ได้
หยุด
ยังนี่
จับมันยังเบิ่งเอา
ตัวยังเอ้ยมีตัวยัง
ขอไข่
หยุดรอเจ้าน่ะเจน
เฮ้ยเจ๊
ขี่กูนะขี่กูเพ่
กูกู
เจ๊เจ๊ขี่กูประตูพี่เจ๊
อย่ามาสอเอ้ยไปรอดเจ้าน่ะลูก
ขี่กูพี่นะเออ
ไป
ยังเอา
เออเก่งเก่งเก่ง
มาไล่เขาตึงตาตึงตึงตาตึงตึงตึงตาตึงตึง
ยัง
ตาตึงตึงตาตึงตึงตา
จอจอ
ยังมีแต่ตึงนู่นนี่
ยัง
ยิงกันยังไง ฮะ
เสือเสือ
ชอบว่า
มีดื่มบ่ บิวบ่อาบน้ำจ้ะนี่ ซอเสืออะไรก็เขียนได้ไหมลูกซอเสืออะไรก็ยังซอช้าง
เด็ด
ซอช้างวันนี้เขียนให้เอ้ยเอ้ยมีมึงรู้ซอช้างเอ้ยมีเขียนเป็นบ่ซอช้าง
อ่าเอาตัวมันใส่ลูก
ฮะเขียนซอช้างวันนี้บิวเรียกไปลูกอ่ะเขียนเบิ่งด้วย เขียนซอช้างเบิ่งด้วย
มันเป็นหัวเลยไหม ลูกสองนะ
ยิงช่องตู้ยิงช่องตู้รถยิงเลย ยิงเลย
มันบ่บิว
ผม
มาบิวเบิ่ง อ่ะลองไหมลองไหมอ่ะเรียงบ่ได้ลูกเรียงตัวนี้เออ
บิวมันไม่เลย
เอาไปเดี๋ยวก็เลย
เพิ่มเลย
อันนี้อันนี้
เพิ่มเลย
อันนี้อันนี้
มันไม่คือ
อืมคือกันคือกัน
ตาย
คือกัน
ยอยุ่งบัดนี้
น้องยุ่งเยอะ น้องยุ่ง
อืมดอเด็ก
ตอนนี้
นี่ฮะ
อืม
มันก็คือลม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  คนมืดจะมั้ย
คือเก่งเลย
บอกคนมืดบ่ คนมืดคือคนหยัง
จึงไหนก็ฮอดบอแบ้
อืมดอเด็กได้กะ ต่อตาก่อนต่อตาก่อนจังฮอดบอแว่ อืมเขียนต่อตาก่อนลูก
นี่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 อันนี้กด
อืม อืมต่อตาตา
เดี๋ยวไปดิ่งของแม่เด้อ
เอาเอา
นี่นี่นี่
ไปแล่ทั้งนั้นก็
นี่
นี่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 โอ้เสือ
เสือได้เลยเด้ลูก
ไม่เชีย
ยอยุงได้กับดอเด็กมานี่ อืมอืม
แม่
เอามาพี่นาง
ระวังควรนะสิชักกับผักกันแล้วมัน
เย็นมาแม่พี่ลูก
ไอ้นุ่นเมื่อไร เขียนดอเด็กมานี่ลูกเดี๋ยวยอยุงได้กับดอเด็กมานี่ เขียนตัวน้อยๆก็ได้ลูกไม่ต้องตัวใหญ่หรอกเขียนเรียงกันไปงามๆคือเพิ่นนะ อย่าเฮ็ดเจ็ดเจ็ด เออเนี่ย <laughs> ถึงมือเพิ่น ไปไปหามีก่อนไป อืมหาเงินไป อืมนี่นกเอี้ยงนะนกเอี้ยงมาแล้วไปเบิ่งนกบ่ บ่ต้องไปฝนตก นอนลง นอนลง เข้าใจได้ลูก
ตัวตา
เก็บต่อตากับมันคือประตูกันแท้มันเพิ่นเฮ็ดนะ
เบิ้ง
ไม่ใช่
ขาขาขามันเด้อ
เบี้ยว
อืม อืม เกเรียกว่าเราลูกได้อยู่ดอกทอทุงมานี่
ถุง ถุง
เออ
นี่นี่ถอดถุง นี่ให้เขียน
จักเอ้ยไม่เจ้านะเขียน
ตัว
ทอถุง
เอ็ม เอ็มขีด
เอ้ยเมย อืม
เอ็มขีด
เรียงมาได้ลูกเรียงต่อตาไปได้ ต่อตาเรียงไปต่อตานั้นพระเช็ดเพื่อนนะ
กันเขียนงามกว่าตอนกับเมื่อกันมีแต่เขียน
เอ้าเขียนมาละเขียนอยู่เฮือนน่ะกะ เวลาไปโรงเรียนก็เป็นง่ายชาวครูออกห้องออกกระดานบ่จักเด้อ
การไปเขียนอยู่กระดาษมีเขียนงามกว่าครูก็ให้มักสิบ
อ่า อืมดีอยู่ได้อสะลูก
มักสิบ
บ่ เป็นหยังคือนั่งกินข้าวคือให้
อือฮึไม่ดู
กินฮอดอิหยัง
โอ้ย
มายังเห็นกันอยู่กินฮอดกันเฮ้ย ไปโรงเรียนบัดสิกินฮอดหมู่มิมี่น่ะเวลาสิกินฮอดเนาะมิไปโรงเรียนนี่สิมาอยู่มิยังคักไว้ไปกับประตูล่ะ
ไปเล่นเกม ไป มาเอาให้ไปเกีย
หืม
ห้าหอดจนชิบหกห้าห้าหอดจน หอดชิบหก
ให้ตุนชิบเลย แล้วบ่อายหมู่บ่อายผู้บ่าวบ่
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
บิว กำกำเบิ่งโตอยู่โต
อืม เนาะ บ่อายผู้บ่าวบ่มี เขียนได้ไหมดูฮอดถอดถุงนะ ผู้ผู้ใกล้เออ อืมทอทุ่ง ไปข้างนั้นเออข้างนั้นลูก
เบิก
แต่งนั่นอะไรอะไรมาตอนนี้เรื่องนี้อะไรไป <laughs> อ้วน <laughs> มาเจน มาทางนี้เขาไล่ไปหาไม่อ้วนบ่ไปหาไม่อ้วนทางนี้ไล่มาหาไม่ไหวบ่ โอ้ตัวนี้เนาะ
บอกแม่
อืมไม่ไปเปิดไพ่ก็ได้มืดแท้ ฮอดใส่ได้ลูกอะไรแม่นะฮอดได้บ่นอนกบ่แม่นะ
แม่อยากเขียนหน้าใหม่ แล้วมันก็เบิดบึ้มเลย
เจน
แม่อยากเขียนหน้าใหม่
เขียนหน้าไม้หน้าได้หามดูปื้มเก่าได้บิเว้ย
เอ้ย
อย่าเฮ็ดตัวนี้ ได้หมักชิบอยู่ ได้หมักชิบน้ำมือจะเออนั่นก็ได้ลูก
แม่
เขียนแต่พี่ลูกเขียนแต่พี่นี่นี่ดอกนี่อันนี้ไม่ต้องเขียน เออจ้าใจ อืมอืม อืม
น้อย
ขอไข่
น้อยคือคือบุเห็น เอา น้อยจะบุเห็นบ่
ได้อยู่ลูกเออโอเคชำนั้นก็ได้ คอควาย
ง่าย
งองัว
เอาตั้งขึ้น
จอจอเขียนเฮี้ยงกันเนี่ยลูก
นั่น
เขียนแต่เทิงเสียน จอเสือ จอช้าง <laughs> จอเสือปักใจเลยตัวอื่นตัวน้อย
เนี่ย
เออเขียนซ้ำกันเลยลูก
แม่อยากเขียนหน้าใหม่
อ่า เขียนนี่ก็ได้นี่เขียนเครื่องนี่
หน้าไม่รีวิวด้วย
เนาะมี ไม่ไปเรื่อยๆ
การเขียนการเขียนบักจะง่ายมันก็ไม่ได้เขียนหน้าใหม่
อืม
ตัวไพ่แต้ม
นี่รีวิวนี่รีวิว
นี่
ใบนี้ลูก
ตัวแต้มดอกไม้
อืมมันบิวแต้มได้เลยนะ
งามอยู่เลย
งามอยู่ได้คือมี เอาไว้นี่ลูกไว้นี่ว่างอยู่
เบิ่งเบิ่ง
กระถางกันบ่
แต้มยังไง
อืม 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 งามเลยบัดนี้พ่อบัดนี้ เออเก่งเก่งเก่ง นี่ลูกใบนี่ เขียนมันตัวเขียนมันเสมอเขียนมันเสมอกันนี่ลูกเขียนล็อกนี่
น้องตัวนี้รถ
นิ้วนี่เขียนแต่นี่แต่ได้เทิงพี่เทิงดึงลงนี่นี่นี่มองมองเส้นนี่ลูกเออ ยังเลย เออ แม่ยังนี่
เพลงเลยเพลงเลย
อืมถูอ่ะถูไหมถูไหมถูไหมลูกโอ้โอ้ สบายดีก่อนนะสบายดีสบายดี ถูคือกินนี่ ถูกัน
ได้แบบไหนอ่ะ
ถูจ้ะ
เอาตรงนั้น
แม่เสือนะเปื้อนมาเลยนี่จ้าไหม จ้าโอ้เก่งแท้เฮ้ย โต๊ะสิไงลัง โต๊ะไงลัง
เอานี่ออกมัน
บ้า
เออ
เอาไป
เบื่อ
เอาไปไป โอ้ เอาสุจ้าจ้า สบายดี แหม
ตัวข้างพูดขี้เลยเหรอ
อย่าเฮ็ดตกนะ ไผมาล่ะไผมาล่ะ
แม่
อืม ให้น้องเนี่ย ให้น้องครึ่งหนึง เอาเจ๊ พอมันนี่ เอาแล้วมันสิเบิดได้
แม่ช่วยเอาอีกแอ
ชื่อก็เฮียนเก่งๆไปโรงเรียนบ่ให้ใครอยู่ ไปโรงเรียนมีแต่ให้แล้วบ่อยากซื้อให้จื้อแล้วบ่นี่เด้อต้องให้เด้อเจ้าบ่ได้อายหมู่บ่
อืมเฉยทั้งนี้
บ่นี่ลูกนี่ดอกนี่เส้นนี่อืม บ่เขียนเส้นนั่นน่ะนี่เส้นนี่ แล้วก็เส้นนี้แล้วก็เส้นนี้เส้นนี้
เขียนกอไก่
นี่เส้นบ่สีแดงนี่เพิ่นให้เขียน เพิ่นเอาสีแดงนี่บ่ให้เขียนเขียนในล็อกนี้แล้วก็ยาวไปเลย อืม อืม
ฮะ
เดี๋ยวเขียนตัวตั้มตัวชูนี่ก็โดดเขียนเห็นบ่เทิง
โตไหน
นี่นี่จำตัวนี้ บิว บิวเอ้ย
แม่
อืมนี่น้ำกัน นี่นี่บิว ให้น้องลูกละให้น้องเออ
ถ้ากับรับบิวโทรศัพท์ว่าไม่เห็นนะ
นี่นี่นี่ นี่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 เอาแต่เทิงนี่ ไว้ดูไว้
นี่นะ
นี่นี่ เฮ้ยมีเด่นใช่หรอ ตั้งใจเฮียนไว้ไว้เฮียนเนี่ยประดิษฐ์มานี่
นี่นะ แม่บอกโทรศัพท์
เบิ่งไอ้เฮียนมันเดียวคือว่านี่ก่อน ให้อุ้มใช่ลูก
ถ้ามันเป็นของเขา
เขียน เขียนมันตรงเขียนมันตรงงามๆได้ได้ไหมสิมาตรวจเบิ่งเด้อ เด้อ เขียนแล้วไว้ให้เบิ่งไว้
เด่นน้ำกันในลูกเจ้าหน่อยเอ้ยมีเมื่อป้านะฮะ
เดี๋ยวจะได้ประตูแล้วมาหาได้ฝนตกนี่
ไปมันเมื่อหายที่ตายไปพักกันเด่นน้ำกัน
นี่นะ
นี่นี่เบิ่งแบบมันนี่
ปกติกว่า
เพิ่นเพิ่นเพิ่นให้เขียนนี่ตรงลงมานี่
แม่เอ้ยมีนะไม่จะบ่แบ่งกันดิ
จ้าได้บ่แบ่งเอ้ยดินแบ่งเอ้ยดินนั่นนี่วิว เจาะเจาะเพียงหัวมันนี่ดึง
แม่แน่
ไอ้น้องเรียนเป็นเอื้อยในโชว์ลายอันอยู่
บ่แม่นซอยได้ไปจังนี่สิบ่ดีบ่ เออให้เอ้ยดินนี่ก่อนเนาะขี้แหละ
ดินน้ำกันเลย จะเอื้อเมื่อป้าแล้วฮะ
ไม่ละ
อันนั้นกระปุกยานะบ่
เออ
โอ้ยนะน้ำตาลมีอยู่
น้ำมีไปแล้วไม่ตู้ไปนะ น้ำไม่ตู้ไป
เอาน้ำตาลมาลูกเอาให้
นี่นี่
เอามาเลย
เออ
มาพี่เมียเอาให้เอามาเบิ่งน้ำตาลนั่น โอ้ยมาฉันอย่างได้นี่เอามาเบิ่งนะลูก
ให้บิวมันเข้าทางไหนบิว
แม่มาหน่อยขอเรื่องอะไรเอาไหม
น้องเจนสบายดีลูก สบายดี ทุมันยังน้ำมือนะไม่จิ้มเขียวบ่ อ้ายของอ้วนเลย จ้าไหมจ้าไหม จ้าก่อน หนาหน่อยสิกัดเพิ่นเลยมาดูมาดู ให้เฮ้ย
นี่นะ
เอออย่าหันตี
เออ ตกจากกระโปรงนี่เฮ้ย
สัมภาระเพิ่นได้บอกเพิ่นนอนได้นี่สัมภาระเพิ่นได้นี่
สัมภาระไผอันนี้ก็บ่แม่นของข่อย อันนี้ก็บ่แม่นของข่อย
เอาสัมภาระโอ้มันนี่
อันนี้อันนี้ก็บ่แม่นของข่อยโยนมายังนี่นะ ฮะ
สัมภาระพี่นี่สัมภาระพี่นี่
ว้าย ข่อยกินปลาแดกได้ให้ข่อยจุบบ่ให้ข่อยจุบบ่
จุ๊มหมจุ๊มหม
อืม
อยู่ซื่อๆในลูก อยู่ซื่อๆคือผ้าอะไร
อยู่ซื่อๆกะว่ามันอีก
นี่
โอเคจ้ะเดี๋ยวจังคุยกัน อืม
อยู่คือเงียบๆอะไร
เงียบๆคือผ่า
ทับตายับยับนะเจน
คือผ่าพับใบ
อยู่คือแบบบ่ได้อยู่เลยนะติ
อยู่คือจับ
อยู่แต่คือแบบคนบ่ได้อยู่
มันก็ไม่สิ เป็นได้เนาะสิแปลกเนาะสิไปหาอะไรมึงในย่ามในหม้อแล้วเจ้าเจนี่ไปอ้าวเงินยุ่งอย่างนี้นะ
เนี่ย
ไปได้ไปได้ยังยังยังไปได้คน
แล้วเบิ่งเลยนะ เอาบ่ เอาไหมเอาไหม
เอื้อน